เนี่ยเอาเห็นด้วย
ครับ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวบัดนี้
สวัสดีครับมาเบลนะครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับมาหาปูหาปลานี่ครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทีมงานยังไงครับ ทีมงานหากินมัน
น่ากินมัน
<laughs> ทีมงานหากินมันนะครับมีตะลุงนะครับพี่ตะน้องกันนะครับ วันนี้ช่วงนี้กินข้าวกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมมันสัตว์เด็ดๆนะครับ กินข้าวยุบป้าไปแล้วครับแซ่บๆครับ มาเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไอ้น้องสอนพี่น้องกินข้าวน้ำแน่
มาเลยครับผมเด้อ
เดี๋ยวครับ มา ขาดแต่เรา
กระบอกครับแซ่บๆครับ
มันอาหารเด็ด จะบวงแล้ว
นี่ก็แซ่บดีกว่า
แบบม่วงกันนะ
ใส่ดังบ่ลุงอยาก
เพื่อนมอง
ใส่มองใส่มองใส่ดังนะครับ
แต่หม้อ88สั้น
<laughs> มันมีสิทธิ์หลอดเนี่ย
มันมีสุดหลอด
จะไปซื้อปลาถึง
นะครับเขาอิ่มแล้วก็ ทีมงานเพิ่นก็สิลง เอาปลาแล้วมันครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวท้ายสวัสดีให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับ
เป็นคนก็สูบน้ำนี่มัน
หมกม่วงอ่ะ
เป็น
แล้วกินกันไม่นี่นะครับ หอปลาต้องแก้วบองนะครับของแซ่บ
ม่วง
แก้วบองแล้วก็เครื่องพันนะครับ
ไว้สั่งพิซซ่ามากินเขาเราพอมาส่งนี่เลยนะพวกกันไล่แม่นกันเลย
แม่นมาบ่ฮอดนี่ครับ
ปักมุดเนี่ยเขาบ่ได้
นี่นะครับเด็ดสุดละแก้วปลาร้า
ว่างอ่างถึงตัวปักหมุด นกน้ำ
ครับของแซ่บ
เอานกกินน้ำกัน น้ำก่อนอ้น กินน้ำกินน้ำ
เบิ่งดูพุ่นน่ะเป็ดแต่แซ่บบ่พุ่นน่ะปลาแดกอะ
กำลังแซ่บ
จ้ำจนนอนวิน
บ่เห็นที่บ่
ลบน้ำบ่ทันน่ะ
ครับจำเลยครับ
นั่งแป๊กนี่ ไปเรื่อยๆตามรอบ
แซ่บเลย
มันจะพออิ่มนี่กันเนี่ย
น้ำลองคอกัน
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเนาะครับเดี๋ยวไทยสเด็ดให้เบิ้งเนาะครับ
เขากันเขากัน ดูก่อนเลย ดูเขาแซ่บกัน
ไปครับไปนะครับทีมงานเพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับกินข้าวอิ่มแล้วลงน้องมานะครับ เดี๋ยวไปไล่ปลายามด่างน้ำกันนะครับนี่ครับทีมงานหากินมัน นะครับเนี่ย สามลำเนาะครับ เดี๋ยวว่าเบลกะสิไปน้ำ ลุงเอฟนะครับ เบิ้งซอนเด็ดๆน้ำกันเนาะครับมื้อนี้บ่าวเบลมา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งสิเนาะครับ <laughs> บ่าวเบลบ่ได้มาว่านแหบ่ได้มานั่นนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศซื่อๆเนาะครับ มาเบิ่งกัน สดเด็ดๆนะครับ
ตายมอง
ไปครับไปนะครับ พี่น้องลงหนองแล้วครับ บ่าวเบี้ยวก็ขึ้นเรือนะครับ มาถ่ายช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเพิ่น ทีมงานจะไปแบบนี้สินะครับ ไปแบบทีมงานเลยครับ นี่ครับ ไล่ปลาแล้วก็ยามด่างใส่กันเนาะครับ บ่าวเบี้ยวบ่ได้ออกมาพร้อมลุงเพิ่นเนาะครับ ออกมาทีหลังก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนนั้นกางด่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ แต่ว่าทีมงานเพิ่นมากางไว้แล้วนะครับ เฮาถ่าไปเบิ่งว่าจะมีปลาบ่เนาะครับ ปีนี้ลุงเพิ่นว่าหนองบ่มีเหอะเนาะครับ ปกติถ้ามีเหอะนี่ปลาจะหลายเนาะครับ
กินข้าวอิ่มๆ นี่มุดน้ำลงมาเนาะ
ฮ่า นี่แหละครับ เพิ่นกำลังกัน
กินข้าวอิ่มๆ นี่มุดน้ำลงมาเนี่ย
นะครับ เริ่มยามด่างนะครับ วันนี้ครับ นะครับ ลุงเพิ่นกำลังหว่านแหพร้อมนะครับ กางด่างพร้อม หว่านแหพร้อมครับ เป็นหนองอันชลประทานนะครับ เป็นหนองกะใหญ่อยู่นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านก็มาหากินเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ
ไปไทย ไปไทย
ไปครับ ไปเบิ่งช็อตเด็ดๆ นะครับ
ทางไหนนู่น
ครับผม ไปครับ นี่ครับ อ้ายเพิ่นกำลังลงงมปลาเนาะครับ เพิ่นว่าปลาอยู่ด่างแล้วซั่นครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นนำกันเนาะครับ ว่าจะอยู่บ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาลุ้นนำกัน โอ้ ได้แล้วครับ ปลาหยังครับ โอ้ ปลาตองครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นซอยอ้ายเพิ่นก่อนนะครับ โอ้ พี่ครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ปลาตองอันหยังน้อยครับ
ตองไก่
ปลาตองไก่ไงครับพี่น้อง
ตองไก่ที่มีจุด
เออ ครับ อ้ายเพิ่นนั่นหว่านแหไว้เนาะครับ ทีมงานเพิ่นหว่านแหไว้ หมักไว้เนาะครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> ไปต่อแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ลุงเพิ่นก็ได้มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ติดด่างเนาะครับเนาะ โอ้ มันนะครับ อันนี้ก็ปลาตองบ่ครับ
เออ ตองไก่กันนะ
เอ้ย ปลาตองไก่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
เอาเราไปมุดตัวนั้นนะ
ทีมงานหากินมันเนาะครับ นี่ครับ เป็นหนองธรรมชาติเนาะครับ
อันนี้มุดมาจะค่อยเห็นดิ
ลูกแม่เดียวกันเลย
เป็นหนองไอ้ชลประทานเนาะครับ ชาวบ้านก็มาหาอยู่หากินนี่แหละครับ อยู่หนองนี่แหละครับ มื้อนี้บ่าวเบี้ยวมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ กับทีมงานหากินมัน โอ้ เพิ่นนะครับ ลุงเพิ่นนั่นมาต้องเอาเรือลงมาเด้อครับ ครั้งอันมื้อแรกนั่นน่ะ อันลุงแอบ
เออ
ครับ นี่ครับมื้อแรกที่ออกมาหาปลานะครับ
ฤดูกาลนี่หา
บ่าวเบี้ยวก็มีโอกาสได้มาได้ทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะครับ
เนาะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด
หลายบาทเนี่ย
นี่ครับ พี่น้อง
ได้หรือเผาก็ไม่รู้ละ
ทีมงานเพิ่นนั่นหว่านแหก่อนจะขึ้นไปกินข้าวเนาะครับ หว่านแหดักปลาไปก่อนเนาะครับ บัดนี้ลงมาเบิ่งเนาะครับ ว่าจะอยู่บ่ เดี๋ยวถามลุ้นนำกันครับ
ให้อาจารย์มุดเอา
นี่ครับ พี่น้อง ลุงเพิ่นกำลังอันมุดหาด่างแหอยู่เนาะครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นนำกันเนาะครับ น้ำก็ประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ
บ่ได้หมด
นี่ครับพี่น้อง ลุงเพิ่นเอาปลา เอาแหขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ได้ปลาขึ้นมาพร้อมครับพี่น้อง โอ้
บ่ได้ถึงมั้ง
ขึ้นครับ ปลาตองอีกแล้วครับ นะครับ ไปเบิ่งใกล้นำกันครับ
เกี่ยวของมองอยู่
เดี๋ยวดังขึ้นก่อนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาตองกายอีกแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ยอดเลยครับ นี่ครับ ลุงนั่นเอาแหหว่านหมักไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นไปกินข้าว กินข้าวลงมาหมานเลยครับ อันนี้ยามเบิ่งแต่ด่างแหซินะครับ ไอ้ด่างมองยังบ่ได้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง
หากินบ่หมานน่ะ บัดนี้เหลือสายทั้งสี่น่ะ
<laughs> สายทั้งสี่นะครับ ทีมงานหากินหมานนะครับ มีแต่ปลาตองเลยครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่ไซส์เดียวกันเลยเนาะ ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สามตัวแล้วครับ ปลาตองกายมีแต่ตัวงามครับ อันนี้แค่ยามต้นดังแหซินะครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งด่างมองนำกันเนาะครับ อันนี้ครับ
นี่ของดีนี่
นี่ครับ
ลงนี่เด้อ
เซียนแหครับ กำลังจอบปลาบ่อนเนาะครับ
นั่นนี่
เดี๋ยวเราเบิ่งเพิ่นบ่อนกันตัวไหนก็เซียนแหเพิ่นก็หว่านทันทีเลยนะครับ ลุ้นไปนำกันเนาะครับ นี่เนาะครับ ได้ยามมันด่างมองไปนำกันเนาะครับ บัดนี้ครับ เดี๋ยวหาลุ้นช็อตเด็ดๆ เนาะครับ
ปลาโดออกมองนี่ละมื้อเช้านี่
โอ้ ปลาโดนโดดอันข้ามนะครับ ไอ้เพิ่นว่า
โลกว่า
นี่แหละครับ ทีมงานหากินหมานครับ คันได้ลงหนองนี่บ่มีพลาดครับพี่น้อง <laughs> ลุ้นไปนำกันเนาะครับ เอาละครับ บัดนี้ครับ ไอ้เพิ่นเอาละครับ ปลาเข้าด่างแล้วเนาะครับพี่น้อง ช็อตเด็ดมาอีกแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับ
โอ้ บ่อยู่ในแหอะ ติดมองอะ
โอ้ ปลาหยังนะครับ
ปลาโด
ปลาโดใหญ่ครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ <laughs> ช็อตเด็ดๆ มาอีกแล้วครับ ช็อตเด็ดๆ เฮาอะ โอ้
เอามาพี่ บ่ทันได้ปลดออกก่อนเลย
ปลาบ่อนขึ้นแฮงเนาะครับ บางอย่างนี่อ้ายเพิ่นได้หว่านด่างลงเลยเนาะ โอ้ พุ่นนะครับพี่น้อง โอ้ ครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน โอ้ พี่ครับ ปลาโดใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณจักโลนะครับ
สอง ตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 2 โลนะครับพี่น้อง เบิ่งจากสายตานะครับ นี่ครับ ติดด่างเนาะครับพี่น้องนะครับ
แต่ว่าอย่าเอามือใกล้ปากมันเด้อเนี่ยเด้อ เขียวคมขนาด
เขียวคมบ่นะครับ โอ้ บางคนกัดครับ กัดด่างไว้บ่นะครับ กัดแล้วบ่ปล่อยพร้อมครับ อันตรายเนาะครับพี่น้อง เราต้องระวังพร้อมครับ ประมาณ 2 โลครับ ปลาโดใหญ่ครับ ช็อตเด็ดเนาะครับพี่น้อง
ตัวมันเต้นแล้วนี่
ไปครับ เดี๋ยวเอาปลาเข้าถุงก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่อ้ายเพิ่นก่อนนะครับ โอ้ ไปครับพี่น้อง
อันนี้ให้เอาตอนอุ้มขึ้น
พี่น้องเพิ่นนั่นติดแหนั่นแหละครับ ตำด่างแล้วแหหว่านลงไปอีกครับ โอ้ย 2 โลกว่าครับ เบิ่งจากสายตาแล้วครับพี่น้องประเมินเลยนะครับประมาณ2 โลกว่าครับบ่าวเบี้ยวว่า ไปครับไปต่อหาเบิ่งซอยเด็ดๆน้ำกันเนาะครับ
ยอดวิวเท่าไหร่บุเนี่ย
ครับมันๆครับ <laughs> นะครับกำลังกูด่างมองเนาะครับ ใกล้สุดแล้วครับเดี๋ยวถามมาลุ้นน้ำกันนะครับ ลุงมันกำลังกูด่างเข้าไปเนาะครับ ครับเดี๋ยวมาจอบปลาใหญ่น้ำกันเนาะครับ เพราะว่าลุงเพิ่นว่าปลาใหญ่เพิ่นบ่อนเนาะครับพอดีก็เอาด่างกันกักไว้แล้วเนาะครับ ถ้าบ่อนขึ้นมาเทื่อนึงก็คือ เส้นแหมัน ลุยเลยนะครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นน้ำกันเนาะครับ ไล่ปลาแล้วนะครับ นี่ครับลุงเพิ่นกำลังไล่ปลาครับ อาจจะมีปลาใหญ่ซั่นครับลุงเพิ่นว่า ครับ หาแบบทีมงานนะครับอันนี้ทีมงานหากินหมานเลยนะครับพี่น้อง คันได้ออกลงเรือนี่คือได้ปลาแล้วนะครับ <laughs> บ่ได้บ่มีครับ <laughs> บ่ได้แสดงว่าบ่มีครับ <laughs> นะครับถามมาลุ้นน้ำกันนะครับ สัตว์เด็ดๆ ครับพี่น้อง ลุงมันเอาอีกแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ โอ้บ่าวเบี้ยวไปครับนะครับ กำลังกัน งมปลาอยู่นะครับนี่ครับ ลุงมันจับไปทานแล้วครับ ยังวันได้บ่ครับ โอ้มาเป็นไรนะ มาครับนี่ครับ หมดน้ำแล้วครับ เสียนแหเนาะครับเนาะอยู่บ่ครับอยู่บ่
อยู่
โอ้โหนะครับปลาตองกายมาอีกแล้วครับ
แล้ว
โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวพายเรือกลับมานะครับโอ้พี่ครับ ปลาตองกายไงครับ เดี๋ยวขึ้นเรือกันนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่เสียนแหแล้วนะครับ ติดแหเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ยังบ่
ผลงานนะครับ
พี่น้องยังบ่แล้วดิ
ยังอยู่เนาะครับเนาะแค่เด็ดๆครับ
ตัวข้อสร้างเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ขึ้นเมื่อกี้ตัวข้อสร้าง
คุณนะครับปลาโดตัวนี้ด้วยครับพี่น้อง2 โลกว่าเนาะครับเกือบ3 โลแล้วนะครับ
3 หุ่นแล้ว
นี่นะครับทีมงานหากินมันนะครับ ครับพี่น้องหาเบิ้งอีกจากช็อตนะครับ ช็อตเด็ดๆครับ ปลาเพิ่นขึ้นนี้แล้วครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับมาแล้วครับทีมงานเพิ่นเริ่มลงไปกันงมหาปลาอีกแล้วครับ แหเนาะครับลงอย่างนี้เนาะครับ หามาลุ้นกันนะครับ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับนี่ครับให้เบิ่งผลสรุปคร่าวๆก่อนเนาะครับ แต่ว่าทีมงานเพิ่นก็ยังเอาอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ต่างพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะครับ พามาเบิ่งทีมงานหากินมันเนาะครับต่อไปก็สิ ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับกับทีมงาน ลุงเพิ่นเนาะครับ คลิปครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ ไอ้น้อง สวัสดีพี่น้องเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ